ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อาร์เซนอลจะชนะสเปอร์ เริ่มต้นกันที่ และนี้คือ ห้า เหตุผลที่อาร์เซนอลจะชนะสเปอร์ได้ในนัดนี้ เหตุผลข้อที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของทีมที่ต้องการประสบความสำเร็จในเกมใหญ่เสมอเลยครับ เหตุผลที่ หนึ่ง ป้อมปราการแดนกลางที่แข็งแกร่ง และการทำงานเป็นทีมของ Declan Rice และมาร์ตินซูบิเมนดีถ้าพูดถึงทีมอาร์เซนอลชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลย ก็คือการมีคู่กองกลางที่มีคุณภาพสูงมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาของ Declan Rice ในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซึ่งเขาคนนี้นะครับ ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งแล้ว และที่สำคัญนะครับ เขาได้รับการสนับสนุน และมีคู่หูที่เข้าขากันได้เป็นอย่างดีเลย นั่นก็คือมาร์ตินซูบิเมนดี มาร์ตินซูบิเมนดีในตำแหน่งกองกลางตัวกลางเนี่ยนะครับ ได้รับการยกย่องอย่างสูงเลย Mikel Arteta ผู้จัดการทีมเนี่ยนะครับ ได้กล่าวถึงอิทธิพลของซูบิเมนดีไว้ว่า เป็นสิ่งที่ไม่ต้องตั้งคำถามเลย เขาบอกว่านะครับ ผลกระทบของซูบิเมนดีต่อทีมเนี่ยมันชัดเจนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาสามารถเล่นได้อย่างสม่ำเสมอในระดับนั้น และช่วยเหลือทีมได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในเกมกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะครับ แม้ว่าผลจะออกมาเสมอ สองต่อ สอง แต่บทบาทของซูบิเมนดี้ก็โดดเด่นมากเลยทีเดียว เขาได้คะแนนประเมินผู้เล่นสูงถึง แปด เต็ม สิบ เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นที่ได้คะแนนสูงสุด ร่วมกับเลอันโดร ทรอสซาร์ดในเกมนั้น ซูบิเมนดี้เนี่ยนะครับ ถูกผู้ตัดสินแจกใบเหลืองไปในเกมนั้น จากการทำฟาวล์วิลสันอิซิดอร์ ซึ่งการฟาวล์ครั้งนั้นนะครับ ก็นำไปสู่การเสียประตูแรกของซันเดอร์แลนด์ด้วย แต่ทว่าสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือ เขาเนี่ยนะครับได้แสดงให้เห็นถึงภัยคุกคามในการเดินหน้าบุกขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง และสามารถยิงชนคานได้ในช่วงกลางของครึ่งหลัง นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือมาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยนะครับยังทำแอสซิสต์ให้กับประตูยิงไกลสุดสวยของเลอันโดรทรอสซาร์ดด้วย ในขณะเดียวกันนะครับ Declan Rice ในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ก็แสดงบทบาทสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ในเกมที่ต้องเจอกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะครับไรซ์ได้มีโอกาสยิงฟรีคิกจากระยะไกลตั้งแต่นาทีที่ สิบห้า เลย และแม้ว่าเขาจะถูกกองหลังแดนบัลลาดเบียดแย่งจนเสียบอลในจังหวะที่นำไปสู่การเสียประตูแรกให้กับซันเดอร์แลนด์ไปก่อน แต่ทว่า Declan Rice ก็สามารถแก้ตัวได้อย่างรวดเร็วเลยครับ โดยเขาเนี่ยนะครับสามารถแย่งบอลจากเอนโซเลเฟมาได้ในครึ่งสนามของซันเดอร์แลนด์ ซึ่งการแย่งบอลนั้นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของประตูตีเสมอที่ Bukayo Saka ยิงเข้าไปนั่นเอง ดังนั้นการที่ทีมอาร์เซนอลมี สอง กองกลางตัวหลักอย่าง Declan Rice และมาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยนะครับที่มีทั้งพละกำลัง ความสามารถในการป้องกัน และการสร้างสรรค์เกม รวมถึงการที่มีเอเบเลชีเอเซ่ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเข้ามาเสริมทีมด้วย ซึ่งเอเซ่เนี่ยนะครับจะถูกมอบหมายหน้าที่สำคัญในการเป็นผู้สร้างสรรค์เกมในสนามแข่งขัน แม้ว่ามาตินโอเดกาดในตำแหน่งกองกลางตัวรุกกัปตันทีมเนี่ยนะครับ จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แต่ผู้เล่นอย่างเอเซ่ก็จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้ได้ เอเบเลชีเอเซ่เนี่ยนะครับ ในเกมกับซันเดอร์แลนด์แม้จะถูกประเมินว่าฟอร์มยังไม่ค่อยเด่นชัดมากนัก ได้คะแนน หก เต็ม สิบ แต่เขาก็ยังมีโอกาสที่จะยิงได้หลายครั้งเลยนะครับ Mikel Arteta นะครับ ก็ได้กล่าวถึงเอเซ่ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกว่า รู้สึกดีใจมากที่เขาได้อยู่กับทีม และอาร์เตต้าก็คาดหวังว่าผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกอย่างเอเบเลชีเอเซ่เนี่ยนะครับ จะพัฒนาความสัมพันธ์ และจังหวะการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมให้ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เขาบอกว่านะครับเอเซ่นะครับกำลังเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างออกไป และยิ่งเขาได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะครับ พรสวรรค์ตามธรรมชาติของเขาก็จะยิ่งแสดงออกมา และสร้างผลกระทบต่อทีมได้มากขึ้นไปอีก ซึ่งหมายความว่าขุมกำลังในแดนกลางของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ พร้อมแล้วที่จะครองบอลและควบคุมจังหวะของเกมดาร์บี้แมตช์ที่ดุเดือดนี้ให้อยู่ในมือของพวกเขาได้ นี่คือเหตุผลข้อแรกที่ชี้ให้เห็นว่าการครอบครอง
พื้นที่ตรงกลางสนามเนี่ยนะครับ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะเลยทีเดียว เรามาดูต่อกันที่เหตุผลที่ สอง ครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับขุมกำลังในแนวรับ แม้จะมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่บ้างก็ตาม เหตุผลที่ สาม การมีกองหลังระดับโลกอย่างวิลเลียมซาลิบา และการบริหารจัดการแนวรับของอาร์เตตา อาร์เซนอลเนี่ยนะครับ ได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งการเก็บคลีนชีตหรือ Clean Sheet Kings มาตลอด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พวกเขาเพิ่งเสีย สอง ประตูในเกมกับซันเดอร์แลนด์และทำให้เสียคลีนชีตไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือผู้รักษาประตูอย่างดาบิดรายาเนี่ยนะครับเพิ่งเสียประตูแรกในเกมลีกตั้งแต่เดือนกันยายนเลยนะครับ ในเกมที่ถูกกองหลังแดนบัลลาดยิงเข้าไป ซึ่งเขาก็หมดสิทธิ์ป้องกันได้ และดาบิดรายาในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ไว้ใจได้เสมอมา โดยเขาเนี่ยนะครับ เสียประตูในลีกไปเพียงแค่ ห้า ประตูจาก สิบเอ็ด เกมที่ลงเล่นเท่านั้น และเขานะครับก็ต้องการที่จะเก็บคลีนชีตในการแข่งขันกับสเปอร์สอย่างแน่นอน ในส่วนของแนวรับเนี่ยนะครับ ทีมอาร์เซนอลต้องเผชิญหน้ากับข่าวร้ายที่สุดในช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมา นั่นก็คือการบาดเจ็บของกองหลังตัวสำคัญอย่างกาเบรียลมากันเยส เขาคนนี้นะครับได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาขณะที่ไปเล่นให้กับทีมชาติบราซิล ซึ่ง Mikel Arteta ก็ยืนยันแล้วนะครับ ว่ากาเบรียลในตำแหน่งกองหลังจะไม่สามารถลงเล่นใน North London Derby ได้อย่างแน่นอน และเขานะครับอาจจะต้องพักรักษาตัวนานหลายสัปดาห์เลยทีเดียว โดยจะมีการสแกนอาการบาดเจ็บครั้งใหม่ในวันพุธหน้า เพื่อหากรอบเวลาที่ชัดเจนมากขึ้น อาร์เตต้ายอมรับนะครับว่าการขาดกาเบรียลไปเนี่ยเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อทีมอย่างชัดเจนเลย เพราะเขาคือผู้นำในแนวรับของทีม แต่ผู้จัดการทีมชาวสเปนรายนี้นะครับ ก็ได้แสดงความเชื่อมั่นว่าทีมเนี่ยมีตัวเลือกที่ดีมากๆ และทุกคนต้องลุกขึ้นมาและทำหน้าที่แทนให้ได้ เขากล่าวว่าทุกคนจะต้องพร้อมที่จะทำสิ่งที่จำเป็น และเน้นย้ำว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยนะครับ จะต้องแบ่งเบาหน้าที่ความเป็นผู้นำและการถ่ายทอดความมุ่งมั่นที่จะป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมต่อไป กาเบรียลในตำแหน่งกองหลังเนี่ยนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษที่เขารักในการป้องกัน และมีท่าทางที่ถ่ายทอดพลังให้กับผู้เล่นคนอื่นได้ แต่อาร์เตต้านะครับก็ได้ย้ำเตือนว่าอาร์เซนอลเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก โดยไม่มีกาเบรียลในช่วงที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ ซึ่งทีมเนี่ยก็ยังคงสามารถรักษามาตรฐานการแข่งขันไว้ได้ และเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้หลายเกมเลย ดังนั้นการที่อาร์เซนอลมีกองหลังตัวหลักอย่างวิลเลียมซาลิบายืนเป็นหลักในแนวรับเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการรับประกันคุณภาพได้เลย ซาลิบาเนี่ยนะครับเพิ่งได้รับสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรด้วย และเขานะครับก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่สม่ำเสมอในเกมกับซันเดอร์แลนด์ โดยการจ่ายบอลของซาลิบาในตำแหน่งกองหลังเนี่ยนะครับยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการครองบอลของอาร์เซนอล และการมีซาลิบาอยู่ตรงนี้นะครับ จะช่วยให้คริสเตียนมอสเกรรากองหลังที่คาดว่าจะลงเล่นแทนกาเบรียลเนี่ยนะครับ สามารถเล่นได้ง่ายขึ้น มอสเกรล่านะครับก็ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อาร์เตต้ามองหา นอกจากนี้นะครับ ในตำแหน่งแบ็คขวายูเรียนทิมเบอร์ก็ได้รับการยกย่องว่าน่าจะเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกในฟอร์มปัจจุบันนี้เลย เขาคนนี้นะครับก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน ส่วนในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับริคาโดคาลาฟิออรีก็กำลังลุ้นที่จะกลับมาฟิตทันเวลา ซึ่งคาลาฟิออรีเนี่ยนะครับยังไม่ได้กลับมาซ้อมกับทีมเลย แต่ถ้าเขาไม่พร้อมเนี่ยนะครับผู้เล่นดาวรุ่งอย่างไมล์ลูอิสเกลี่ก็พร้อมที่จะได้รับโอกาสลงสนามแทนนะครับ ดังนั้นแม้จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในตำแหน่งกองหลังตัวสำคัญไปบ้าง แต่อาร์เซนอลก็ยังคงมีโครงสร้างแนวรับที่แข็งแกร่ง และมีความเชื่อมั่นที่จะรักษาประตูเอาไว้ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในเกมดาร์บี้แมตช์ที่มักจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอครับ เราเปลี่ยนเรื่องมาคุยกันถึงแดนหน้าบ้างดีกว่านะครับ กับเหตุผลที่ สาม เหตุผลที่ สาม อิทธิพลของ Bukayo Saka ปีกตัวเก่ง และการสร้างสรรค์เกมที่หลากหลาย ถ้าเราพูดถึงผู้เล่นที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อเกมรุกของอาร์เซนอล ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ชื่อแรกที่ต้องพูดถึงก็คือ Bukayo Saka ในตำแหน่งปีกขวา ผู้เล่นทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของสโมสร มาเป็นเวลาหลายฤดูกาลเลย และข่าวที่น่ายินดีที่สุดก่อนเกม North London Derby ก็คือการที่ Bukayo Saka เนี่ยนะครับ มีรายงานว่าบรรลุข้อตกลงในหลักการที่จะขยายสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันสามสิบ แล้ว ซึ่งการต่อสัญญาครั้งนี้นะครับ ก็ได้ยุติข่าวลือทั้งหมดที่ว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมไปในอนาคตอันใกล้ได้เลย และข่าวนี้นะครับก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้จัดการทีม Mikel Arteta ที่จะสร้างราชวงศ์แห่งชัยชนะในพรีเมียร์ลีกต่อไปด้วย Mikel Arteta นะครับก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์สัญญาของซาก้าด้วยความมั่นใจเลยว่า เขาทราบดีว่าซาก้าต้องการที่จะอยู่ต่อกับอาร์เซนอลและผู้เล่นตำแหน่งปีกคนนี้นะครับก็มีความสุขมากที่ได้อยู่ในสถานที่ที่เขาต้องการจะอยู่ต่อไป และอยากจะบรรลุทุกสิ่งที่ต้องการร่วมกับทีมให้ได้ แม้ว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ของซาก้าในตำแหน่งปีกจะเป็นไปอย่างผสมผสานนะครับ โดยเขายิงไป สาม ประตู และยังไม่มีแอสซิสต์เลยใน เก้า เกมลีกที่ลงเล่น ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย สอง ครั้ง ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แต่นะครับเราก็ยังคงคาดหวังว่าฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาจะกลับมาในไม่ช้า เพราะใน สี่ ฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ซาก้าคือผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูสูงสุดในลีกให้กับทีมเสมอมาเลย รวมถึง สอง ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ที่เขาทำประตูและแอสซิสต์รวมกันได้ถึง ยี่สิบห้า ครั้งเลยทีเดียว สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ในเกมดาร์บี้แมตช์ก็คือความสามารถในการสร้างสรรค์โอกาสของ Bukayo Saka เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยมักจะต้องพึ่งลูกตั้งเตะ เพื่อเปิดพื้นที่และเริ่มต้นการทำประตูอยู่บ่อยครั้ง และการเปิดบอลจากลูกตั้งเตะของซาก้านะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าซาก้าจะสร้างสรรค์โอกาสได้จากลูกตั้งเตะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับผู้เล่นตำแหน่งปีกคนเก่งคนนี้ได้สร้างโอกาสจากการเล่นแบบ open play ไปแล้ว สิบห้า ครั้งในลีก ซึ่งถือว่าน้อยกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในตำแหน่งปีกของลิเวอร์พูลแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ซึ่งการที่ซาก้าจะเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาเนี่ยนะครับ มันคือการรับประกันความอันตรายให้กับแนวรุกของอาร์เซนอลอย่างแน่นอน ในเกมกับซันเดอร์แลนด์นะครับ ซาก้าในตำแหน่งปีกขวา ก็ได้แสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเลย โดยเขานะครับได้จ่ายบอลให้วิลเลียมซาลิบา ในตำแหน่งกองหลัง ได้โหม่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรก และในครึ่งหลังนะครับ ซาก้าก็ไม่พลาดโอกาสที่จะยิงผ่านผู้รักษาประตูโรบินรูฟส์เข้าไปเป็นประตูตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จ การมีผู้เล่นที่มีอิทธิพลสูงในสนามอย่าง Bukayo Saka เนี่ยนะครับ จะเป็นกุญแจสำคัญในการเจาะแนวรับของสเปอร์ได้อย่างแน่นอน
นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตามองในเกมวันอาทิตย์นี้ครับ และเมื่อเราพูดถึงแนวรุกแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องพูดถึงเหตุผลที่ สี่ ซึ่งเป็นเรื่องของประสิทธิภาพของกองหน้าตัวเป้า ที่กลับมาสร้างความแตกต่างให้กับทีม เหตุผลที่ สี่ การกลับมาของกองหน้าตัวเป้าที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมวิกเตอร์เกียวเคเรส และตัวเลือกสำคัญในแนวรุก อาร์เซนอลนะครับกำลังเผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า โดยกาเบรียลเชซุสในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า และไคฮาวเวิร์สในตำแหน่งกองหน้าต่าง ก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ ในเกมกับซันเดอร์แลนด์นะครับมิเกลเมริโนซึ่งปกติเล่นเป็นกองกลาง ถูกจับมาเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแทน เมริโนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเนี่ยนะครับสามารถทำแอสซิสต์ให้กับ Bukayo Saka ได้ในจังหวะตีเสมอ แต่โดยรวมแล้วนะครับฟอร์มการเล่นของเขาก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นมากนัก ดังนั้นนะครับสิ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลเฝ้ารอคอยมากที่สุด ก็คือการกลับมาของวิกเตอร์เกียวเคเรสในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า แม้ว่าผู้จัดการทีม Mikel Arteta จะบอกว่าเกมนี้อาจจะเร็วเกินไปสำหรับไคฮาวเวิร์ดและวิกเตอร์เกียวเคเรส ที่จะกลับมาเป็นตัวจริงเลย แต่อาร์เตต้านะครับก็ได้กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่า สโมสรเนี่ยจะต้องพยายามอย่างถึงที่สุดเลยนะครับ ในการทำทุกวิถีทางเพื่อให้เกียวเคเรส ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าคนนี้ พร้อมที่จะลงสนามได้ ความสำคัญของวิกเตอร์เกียวเคเรสเนี่ยนะครับได้รับการเน้นย้ำโดยตำนานอย่างเวนรูนี่ด้วย ซึ่งรูนี่ได้จัดให้เกียวเคเรสเป็นหนึ่งใน สาม ผู้เล่นยอดเยี่ยมของฤดูกาลนี้เลยทีเดียว อาร์เตต้านะครับรู้สึกยินดีมากที่คำชมนี้มาจากบุคคลที่มีประสบการณ์อย่างเวนรูนี่ และเขาก็อธิบายถึงอิทธิพลของเกียวเคเรสในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับการทำประตูเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการทำงานให้กับทีม การเปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นคนอื่น การสร้างจังหวะ และการสร้างภัยคุกคาม ให้กับทีมที่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ดังนั้น ถ้าวิกเตอร์กิโอเคเรสในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า สามารถฟิตพร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้เนี่ยนะครับ อาร์เซนอลก็จะมีจุดศูนย์กลางในแนวรุกที่แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีเลย แต่ถ้ากิโอเคเรสยังไม่พร้อมนะครับ ทีมก็ยังคงมีตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างเลอันโดรทรอสซาร์ดในตำแหน่งแนวรุกด้านซ้าย ทรอสซาร์ดเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในเกมล่าสุด แม้ว่าในครึ่งแรกนะครับ ฟอร์มของทรอสซาร์ดจะยังไม่โดดเด่นมากนัก แต่เขาก็กลับมาเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง เขานะครับได้เล่นบอลสั้นๆ อย่างสวยงามให้ซูบิเมนดี้ได้ยิงเฉียดเสาไปในจังหวะหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดนะครับเลอันโดรทรอสซาร์ดเนี่ยนะครับยังโชว์ฟอร์มการยิงไกลที่ยอดเยี่ยมเลย โดยเขายิงผ่านผู้รักษาประตูโรบินรูฟส์จากระยะ ยี่สิบ หลาเข้าไปได้อย่างสวยงามเลย ซึ่งประตูนั้นนะครับทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำสองต่อหนึ่งด้วยในตอนนั้น ทรอสซาร์ดในตำแหน่งกองหน้าคนนี้นะครับได้คะแนนประเมินสูงถึง แปด เต็ม สิบ เลยในเกมนั้น และเขานะครับก็เคยยิงชนคานของซันเดอร์แลนด์ไปก่อนหน้าที่จะทำประตูได้ด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์กิโอเคเรสที่กลับมาได้ หรือเลอันโดรทรอสซาร์ที่กำลังมีฟอร์มที่ดีนะครับ อาร์เซนอลก็ยังคงมีตัวเลือกที่แข็งแกร่งในการทำประตู และสร้างความแตกต่างในเกมใหญ่กับสเปอร์ได้อย่างแน่นอนเลยครับ และนอกจากนี้นะครับ ทีมยังมีผู้เล่นแนวรุกคนอื่น ๆ ที่อาจจะกลับมาทันเวลาด้วย เช่น กาเบรียล มาติเนลลี่ ในตำแหน่งกองหน้า และโนนี่มาดูเอเก้ในตำแหน่งกองหน้า ซึ่ง Mikel Arteta ก็หวังว่าจะมีบางคนกลับมาสู่ทีมได้ในเกมนี้ การมีตัวเลือกที่มากขึ้นในแนวรุกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญ ที่จะทำให้อาร์เซนอลสามารถจัดการกับสเปอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เรามาดูต่อกันที่เหตุผลที่ ห้า ซึ่งเป็นเรื่องของความแตกต่างของอารมณ์ และความมุ่งมั่นในเกมดาร์บี้แมตช์เหตุผลที่ ห้า พลังแห่งอารมณ์ดาร์บี้แมตช์ความต้องการชัยชนะอย่างเร่งด่วน และความเชื่อมั่นของ Mikel Arteta การแข่งขัน North London Derby นะครับ มันไม่เหมือนเกมทั่วไปเลย Mikel Arteta ในตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ยนะครับ ได้อธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า เกมนี้มันแตกต่างออกไป เขาบอกว่านี่คือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ของเมือง และเป็นคู่ปรับที่สำคัญมาก และมันคือส่วนหนึ่งของลอนดอนที่ทั้งสองทีมต่างก็ต้องการที่จะครอบครองให้ได้ ความสวยงามของเกมนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เล่นในบ้านของตัวเอง ต่อหน้าแฟนบุตรคนที่ส่งเสียงเชียร์อยู่เต็มสนาม อาร์เตต้านะครับ เน้นย้ำว่าพลังที่แฟนบอลจะนำมาสู่ทีมในทุกจังหวะของเกมเนี่ย มันจะสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว และเขาเชื่อมั่นว่าทีมเนี่ยจะต้องนำทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้บนโต๊ะในวันแข่งขันนี้ให้ได้ เพราะอารมณ์ความรู้สึกอันแรงกล้า และความหลงใหลในทีมเนี่ยนะครับ คือพลังวิเศษหรือ superpower ที่แท้จริงในเกมดาร์บี้แบบนี้ การได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเจอกับทีมคู่ปรับเนี่ย มันเป็นสิทธิพิเศษที่ยอดเยี่ยมเลย และอาร์เตต้านะครับ ก็มั่นใจว่าทีมเนี่ยจะเล่นและทำให้แฟนบอลภาคภูมิใจได้อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีสถิติที่ดีมากๆกับสเปอร์ในช่วงฤดูกาลหลังๆ มานี้ อาร์เตต้านะครับบอกว่าการเล่นในเกมดาร์บี้เนี่ยมันต้องมีความสมดุลในการจัดการกับอารมณ์ให้ดี คือไม่สูงจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ทุกๆ จังหวะการเล่นก็ต้องแสดงความมุ่งมั่นออกมาให้มากกว่าเกมอื่นๆด้วย และเขาก็เชื่อว่าทีมของเขาเนี่ยนะครับ ได้ค้นพบความสมดุลที่ดีในการเล่นเกมเหล่านี้แล้ว แม้ว่าบางครั้งอาจจะมีโชคเข้าข้างอยู่บ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยุติธรรมที่จะกล่าวถึง แต่สำหรับเกมในวันอาทิตย์นี้นะครับ อาร์เตต้าบอกว่าอาร์เซนอลจะต้องโชว์ฟอร์มที่ดีมากๆให้ได้ เพื่อที่จะเอาชนะสเปอร์สให้ได้ นั่นหมายความว่าทีมเนี่ยนะครับได้เตรียมพร้อมทั้งด้านจิตใจและแท็กติกมาเป็นอย่างดีแล้ว เมื่อถูกถามว่าทีมอาร์เซนอลชุดปัจจุบันเนี่ยมีความมุ่งมั่นและความดุดันเพียงพอที่จะเอาชนะได้หรือไม่ อาร์เตต้านะครับก็ตอบด้วยความเชื่อมั่นเลยว่า ใช่ เขารู้สึกว่าทีมเนี่ยมีทุกสิ่งที่ต้องมีเพื่อชัยชนะ เขาไม่ได้เน้นย้ำแค่คำว่าดุดัน แต่เขาเน้นว่าทีมต้องมีทุกองค์ประกอบที่จำเป็นในการคว้าชัยชนะให้ได้ และความต้องการที่จะกลับมาคว้าชัยชนะอย่างเร่งด่วนเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าการเสมอ สองต่อ สอง กับซันเดอร์แลนด์ในเกมล่าสุดเนี่ย มันทำให้พวกเขาพลาดโอกาสที่จะทิ้งห่างคู่แข่งในการลุ้นแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลไปอย่างน่าเสียดายเลย ดังนั้นนะครับ ในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้เนี่ย อาร์เซนอลไม่สามารถที่จะทำแต้มหล่นได้อีกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขากำลังนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ในตอนนี้ ถ้าพวกเขาชนะได้นะครับ มันจะเป็นการตอกย้ำถึงความสามารถในการรักษาตำแหน่งจ่าฝูง และการก้าวผ่านความกดดันในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดได้อย่างดีเยี่ยม การผสมผสานระหว่างพลังขับเคลื่อนจากแฟนบอล สถิติที่ดีในการเจอคู่แข่ง และความมุ่งมั่นที่จะไม่ทำแต้มหล่นติดต่อกันทำให้เราเชื่อว่าอาร์เซนอลมีความได้เปรียบทางด้านจิตใจ และอารมณ์ที่จะเข้าคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ไปได้อย่างแน่นอนเลยครับ และนี่คือ ห้า เหตุผลหลักที่เราได้วิเคราะห์เจาะลึกจากข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ อาร์เซนอลอาจจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน ไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างกาเบรียลมากันเยส กองกลางอย่างมาตินโอเดกาดและกองหน้าอย่างกาเบรียลเชซุส รวมถึงการที่ต้องลุ้นผู้เล่นคนสำคัญอย่างวิกทอร์กิโอเคเรส และริคาโดคาลาฟิออรีที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ทีมนะครับก็ยังคงมีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง มีผู้เล่นที่พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักแทนได้ เช่น คริสเตียน มอสเกรล่าในตำแหน่งกองหลัง และเอเบเรชีเอเจในตำแหน่งกองกลางตัวรุก รวมถึงขุมกำลังหลักที่แข็งแกร่งอยู่แล้วในตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Declan ไรส์ในตำแหน่งกองหลังตัวรับ มาตินซูบิเมนบีในตำแหน่งกองกลางตัวกลาง และ Bukayo Saka ในตำแหน่งปีกขวาที่มีอิทธิพลต่อเกมสูงมาก ผู้เล่นที่มีส่วนร่วมในการทำประตูสำคัญในเกมล่าสุด อย่างเลอันโดทรอสซาร์ดในตำแหน่งกองหน้าก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆด้วย ทุกหมดนี้นะครับทำให้เรามองเห็นภาพว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับพร้อมแล้วที่จะใช้ความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเอง และความมุ่งมั่นที่ต้องการชัยชนะอย่างแรงกล้า เพื่อเอาชนะทีมคู่ปรับอย่างสเปอร์สในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ครั้งนี้ให้ได้อย่างแน่นอนครับ และนี่คือ ห้า เหตุผลหลักที่เราได้วิเคราะห์เจาะลึกจากข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ อาร์เซนอลอาจจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน ไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างกาเบรียลมากันเยส กองกลางอย่างมาตินโอเดกาดและกองหน้าอย่างกาเบรียลเชซุส รวมถึงการที่ต้องลุ้นผู้เล่นคนสำคัญอย่างวิกทอร์กิโอเคเรส และริคาโดคาลาฟิออรีที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ทีมนะครับก็ยังคงมีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง มีผู้เล่นที่พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักแทนได้ เช่น คริสเตียน มอสเครล่า ในตำแหน่งกองหลัง และเอเบเรชีเอเซ่ในตำแหน่งกองกลางตัวรุก รวมถึงขุมกำลังหลักที่แข็งแกร่งอยู่แล้วในตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Declan ไรส์ในตำแหน่งกองหลังตัวรับ มาตินซูบิเมนดี้ในตำแหน่งกองกลางตัวกลาง และ Bukayo Saka ในตำแหน่งปีกขวาที่มีอิทธิพลต่อเกมสูงมาก ผู้เล่นที่มีส่วนร่วมในการทำประตูสำคัญในเกมล่าสุด อย่างเลอันโดรทรอสซาร์ดในตำแหน่งกองหน้า ก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆด้วย ทุกหมดนี้นะครับทำให้เรามองเห็นภาพว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับพร้อมแล้วที่จะใช้ความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเอง และความมุ่งมั่นที่ต้องการชัยชนะอย่างแรงกล้า เพื่อเอาชนะทีมคู่ปรับอย่างสเปอร์สในศึก North London Derby ครั้งนี้ให้ได้อย่างแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวอาร์เซนอลจะชนะสเปอร์ส พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ